ผักปลังเนี่ย มันเป็นผักที่มีเอนไซม์พิเศษกว่าผักชนิดอื่น คล้ายๆกับ ยางยืด เหมือนกับ ที่เราเห็นในนัตโตะนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละครับเรียกว่าพรีไบโอติกที่อยู่ในผักปลัง มันจึงเป็นผักชั้นเลิศเลย ที่ถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเสริมสร้างจุลินทรีย์ดีในลำไส้ของเรา ให้เติบโตและขยายตัวทำงานได้เป็นอย่างดี ผักปลังนอกจากจะเป็นอาหารของเราแล้ว ยังเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ของเราด้วยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้มันคือ oatmeal โยเกิร์ต มันเป็นซุปเปอร์โยเกิร์ตที่อุดมไปด้วยพรีไบโอติกจำนวนมหาศาลมากกว่าโยเกิร์ตแบบปกติทั่วไป เพราะ oatmeal ที่เอามาทำ มันเต็มไปด้วยเบต้ากลูแคน มันทำให้จุลินทรีย์ดีอย่างบิฟิโดแบคทีเรียและแลคโตบาซิลัสสามารถที่จะสร้างผลผลิตจากเอนไซม์กรดแลคติกอะซิติกโปรบิโอนิกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังช่วยสังเคราะห์กลุ่มของวิตามิน บี คอมเพล็กซ์ อีกมากมาย ถ้าถามว่าผลไม้ชนิดไหนเนี่ยที่หาง่ายมีประโยชน์ และยังมีความเป็นพรีไบโอติกที่จะเลี้ยงจุลินทรีย์ลำไส้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย คงจะหนีไม่พ้น พืชตระกูลกล้วยหรอกครับ เพราะว่ากล้วยนี้อุดมไปด้วยแพคติน และแพคตินนี่แหละครับ มันคือพรีไบโอติกของจุลินทรีย์ดีในลำไส้ของเราโดยแท้เลยล่ะ โอ้โห ดูสิ อาหารของแม่บ้านเขากินกันยังไง เขาไม่ถนัดกินเทมเป้สดๆแบบอาชัยนะครับ เลยเอาไปนึ่ง ก็อาจจะเสียความเป็นโปรไบโอติก แต่พรีไบโอติกนี่สุดยอดยังเต็มเปี่ยมอยู่ครับ โปรตีนก็เต็มเปี่ยม อันนี้ก็เป็นเต้าหู้นะครับ แล้วก็ มะเขือนึ่ง โอ้โห นี่มันเป็นอาหารสุดยอดบำรุงจุลินทรีย์ลำไส้จริงๆเลยนะเนี่ย อุดมไปด้วยโปรตีนสุดยอดจริงๆ